ไม่ต้อง <coughs> ครับ ไลฟ์แรกผมเลยเนี่ยผมตื่นเต้นมาก โอเคครับ ผมตื่นเลยโทษทีครับจริงๆตอนแรกกะจะทำคลิปตั้งแต่ จบวันนั้นใช่ไหมแต่ว่าพอดี <laughs> วันนั้นผมไปทำงานแล้วเมื่อวานผม อะไรวะเมื่อวาน เกิดอะไรขึ้นวะเมื่อวานเป็นไข้ วันนี้ก็เลยมาเริ่มเปิดครับ ตอนนี้ที่กด ตอนที่เดลาแวร์ตี 5:44 อ่ะ มานั่ง ดู คลิปแรกกันดีกว่า มีคนดูกี่คนกันนะ50โอ้ย ผมกราบเลย56คนนี้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี อุ้ยจริงปะเนี่ย56เลย เดี๋ยวดูคอมเมนต์สิ อันนี้เพื่อนผมอะเนี่ย เพื่อน มีเพื่อนผมเหมือนกันเพื่อนผม จบ มีแต่เพื่อนผมโอเคนะแต่ก็ขอบคุณมากสำหรับ56 วิวครับแล้วก็ ตัวของ ฝากทุกคนเลย โอ้ยอย่าลืมกดไลค์จริง คือจริงๆ อุ้ยผลตอบรับดีเกินคาดนะเนี่ย56ครั้ง พี่ผมคาดหวังแค่แบบสัก20จริงๆ ตอนแรกนะแต่ก็ขอบคุณมากอุ้ยผู้ติดตาม5คน จริงปะเนี่ยเชื่อใครผู้ติดตามผมอ่ะ แม่งโอ้โหดูได้ไหมเนี่ย โอเค คือผมอะไม่แน่ใจว่า คลิปเนี้ยจะสามารถแบบตัด คือผมอะคิดว่าจะ live stream ใช่ไหมแล้วก็ตัดสักช่วงหนึ่งไปเป็นคลิป ก็ จริงๆวันนี้ผม plan จะทำ2อย่าง คืออย่างแรกอย่างที่ผมบอกก็คือ ผมจะอันนั้นเนาะ มาสอนวิธีไม่ใช่มาสอนดิมาใช้ให้ดูว่า ตัว ไอ้แผนอะเป็นไง กดได้วันไหนวะแล้วก็อย่างที่2ก็คือโทษครับ คือพอดีว่าผมแบบ ไปนั่งดูแล้วผมรู้สึกว่าตัว Financial Modeling เนี่ยผมยังขาดบางอย่างอยู่ ก็ ถ้าอันนี้เป็นไลฟ์เนี่ย ถ้าอันนี้เป็นตัดคลิปได้นะเดี๋ยวผมจะ เรียกว่าอะไร ผมจะทำ time stamp ให้ ว่าช่วงไหนเป็นช่วงบ่นนะเนี่ยช่วงนี้ช่วงบ่น ช่วงนี้เป็นช่วงขอบคุณผู้ติดตาม5คนครับผู้ติดตาม5คนแรกแล้วก็59วิวครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงแก้ไข Google Sheet เนาะ แล้วก็เป็นช่วงที่สอนวิธีการใช้ครับ โอเค ก่อนนะ อือฮึ เดี๋ยวเนาะ Financial Modeling ครับ อือฮึ โอเค อ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นการเริ่มแก้ไขแล้วก็คือ ตอนนี้ผมนั่งคิดแล้วว่า คือสมมติว่าเราดูตรงนี้ใช่ไหม Plan Spending Status ใช่ไหมครับ ผมว่า money เหลืออยู่เนี่ย คือตอนเนี้ย money เหลือเนี่ยคือเราต้องไป คือเราต้องไปใส่ในหน้า ตัวของ Predict Spending Plan ให้ครบใช่ไหมครับมันถึงจะกลายให้มันเป็นศูนย์มันถึงจะได้ทำได้ครบถ้วนแต่ว่าผมรู้สึกว่า <coughs> อย่างเงี้ยบางทีมันไม่ เรียกว่าไงนะ มันไม่ flexible พอครับเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราไปเปลี่ยน predict income อย่างเงี้ยสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็นแบบเท่าไหร่อะ60,000ใช่ไหม เราก็จะเห็นว่า ตัวอะไร ตัวเนี้ย เพิ่มขึ้นมาเป็นแบบ8,000เนี่ย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอีกทีอันแรก สมมติว่าเปลี่ยนจาก32,000ใช่ไหมเป็นแบบเป็น40,000เงี้ย เห็นไหม มันก็จะเพิ่มมา7อีก8,000ใช่ไหมแต่ว่า ตัวเนี้ยมันไม่เปลี่ยนเลยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องแบบไปไล่ดูตรงนั้นให้หมดเลยซึ่งแบบบางทีมัน ผมรู้สึกว่ามันอาจจะ ไม่ดีขนาดนั้นผมก็เลย ตอนนี้ผมก็เลยจะมาเปลี่ยนว่าสมมติว่านะ สมมติว่าเงินเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมสมมติว่าแบบเงินเหลือเท่าเนี้ย ผมจะสมมติว่าให้เอาเงินเนี้ยไปโปะกับ cash หมดเลย ไปโปะกับ cash Bank cash หมดเลยครับก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็โปะกับ bank cash ทั้งหมดเลยนะเหมือนแบบว่าเหมือนกับว่าถ้าเงินเดือนเราเพิ่มเนี่ยเราจะเอาไปวางเป็นเงินสดก่อน จนกว่าเราจะตัดสินใจว่าเราจะทำอะไร โอเคครับ เอาก็ง่ายๆนะ ขอโทษครับ โอเคเรามาแก้สูตรหน่อย ก็มาดูบวก กับตัวx lookup ครับ lookup นะ lookup อะไร lookup date กับ date เนาะ ตัว นี่เลยครับนี่ครับ นี่ ก็เป็นที่มันนี่เลยครับ อือฮึ โอเคครับ นี่เห็นไหม สมมติว่า ปึ๊บ เห็นไหม6,000 โอเคครับก็มาดูหมดแล้ว โอเคโอ้โหเนี่ยเห็นไหม นี่ แล้วก็เราอาจจะต้องบวก principal wave ไปด้วย principal wave ไปด้วย บวกอันนี้เลยก๊อปเลยครับ อุ้ยคูณเหรอ อุ้ยนี่สองคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยก่อนผมมั่วไปเนี่ยปึ๊บย้อนกลับก่อนครับโอเค โอเคอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ อายะอายะโอเค ก๊อปปี้ตัวนี้ principal wave ก็ต้องบวกตรงนี้ไปด้วย โอเค เนาะ อือฮึ โอเค โอเค <coughs> แล้วก็ตัว Return Investment เนี่ยบางทีมัน ผมรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะต้องมีแบบ อะไรนะ take inflation into account ครับ ให้มันเป็นตัวนี่เนาะ ต้องทำเครื่องหมาย โอเคครับคืออันนี้หมายความว่าไงสมมติว่า ถ้าสมมติว่าบางทีแบบ income อย่างเงี้ยอย่างเช่น food เงี้ยผมว่าสมมติว่าผมใช้ประมาณ5,000แล้วผมคิดว่าผมตอนนี้ผมใช้แบบ15,000ผมคิดว่าผมเอา15,000ผมว่าผมใช้15,000จนถึงแบบแก่ใช่ไหม อีกสักแบบกี่ปีอะ ทับ10ทับ2052เนี่ย นะ แต่ว่าพอไปถึงปีนั้นอะ คือยังไงอะ inflation มัน เกินอยู่แล้ว inflation มัน คือตอนนั้นอะไม่มีทางใช้15,000พอแน่นอน แต่ว่าแบบบางทีผมไม่อยากที่จะมาเปลี่ยนทุกๆปีอะเนาะบางทีผมก็อยากให้มัน auto run inflation ไปเลย ก็เลยแบบอาจจะต้อง สมมุติว่า ก็คิดครับ ตัวนี้นะ spending ตัวนี้ อาจจะต้องมาดูตรงนี้ครับ Total plan เนาะ ต้อง ทำ e ครับ อือฮึ อาจจะต้องทำ โอเคครับคือเราจะต้องเอาหลักๆนะเราต้องเอาเดทตัวนี้ครับ ไปลบกับเดท ไปลบกับเดทตัวนี้ เดี๋ยวผมทำ constant นี่ดีกว่า constant นะครับ เอาเป็นสีดำ inflation เลย ให้มันเป็น 6% per year เนาะ คือผมคิดว่าตีไปเลยเป็น1.06แล้วกันหารก็ได้05ดีกว่า 05 05โอเค อือฮึ ก็สมมติว่าถ้ามัน เราเช็คไงเนี่ย อืม อือฮึ ต้องเอาตัวนี้ครับไปลบ start date แล้วก็ออกมาเป็นปีแล้วก็ หาจำนวนปี float ลงมา fall ลงมาแล้วก็ยกกำลังด้วย inflation อืม ว่า ไม่ทำไมลบวะ ไม่แพงอยู่จังวะ อ๋อเพิ่มเปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิม GDP income 32,000อือฮึลองดูนะ ปึ๊บ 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 กำลังเออ กำลัง กำลังอะไรวะเอ้ยถูกช่องมั้ยเนี่ยไม่ใช่ไม่ถูกครับไม่ถูก กำลัง A3 กำลัง A3 3เนาะ โอ้ cheers โอเคครับ เด็ดดีป่ะเนี่ย จุด ก็ ได้ไหมเนี่ย อืม ลูกหลานของตัวหรือเปล่า ไม่ได้เออ โอเคครับเราผมลองดูก่อนนะ ดูซิว่าอันนี้ได้ไหม Different date ดูซิ อ๋อก็เยีย yes ลองดูซิ ซ้ำแบบ condition ไหม ลองดูซิว่านี่มันทำได้ไหม ถ้าอยากได้บอกผมได้นะตัวนี้ครับ เออก็เห็นเยอะอยู่ว่ะ เป็นอนาคตอ่ะนี่มั้ง อืม โอ้ shit สามารถ product อ่ะ ว้าว really? โอเค อ๋อ financial modeling สองอันปิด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  ปิด โอ้ yes อ๋อเพราะว่าถ้าไม่ได้นี่เป็นศูนย์ใช่ไหม โอ้ว่ะ ชี้อาจจะวันนี้ได้แล้วเนี่ย เออ อืม <coughs> ผม อ่ะผมลอง โอเคผมว่าน่าจะได้ละแล้วก็เราลอง test ซิถ้าเป็นศูนย์หมดละ ศูนย์หมดละ ผม What happened ผมลองเป็นศูนย์หมดซิ โอเค ปีแรกจนถึงเดือน10 Make sense make sense make sense อืม อืมอืมอืมมีอันมีอันเอานั่นคือ ก็โอเค12 make sense make sense make sense สมมติสมมติสมมติบวก อ๋อ spending income ตัวนั้นบวกนี่ 5,000 อืมเอาลองให้มันจบไปเลย โอเค make sense โอเคถูก โอเคถูกแล้วโอเคครับโอเค โอเค อ่า จบกันนะ โอเคครับ And to show how to use it. โอเค โอเคครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วเนาะ โอเคตัวนี้ผมตัดให้นะ ตอนนี้กี่นาที26นาทีว้าทำไป26นาที อันนี้เดี๋ยวจะเป็น ผมคิดว่าจะเป็น EP 1.5 แล้วก็ เริ่ม EP 2เลยดีกว่า 3 2 1 สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาโชว์วิธีการใช้ตัว Financial Modeling นะครับ ก็ใครยังไม่เคยเห็นเนี่ย ก็อย่าลืมไปดูEP แรกก่อนนะครับ แน่นอนครับเดี๋ยว แล้วก็ใครเคยดาวน์โหลดของตัวอันนี้ไปเนาะ ก็อย่าลืมมาโหลดใหม่ด้วยนะครับ ผมทำมันใหม่ไปแล้ว ก็มีปรับแก้นิดนึงเนาะ ใครอยากรู้ผมแก้อะไรบ้างก็ไปดูEP 1.5 ได้ครับ แต่ว่าหลักๆก็จะมีแบบ ผมสามารถที่จะใน spending plan เนี่ยสามารถใช้ inflation ได้นะครับ แล้วก็ตัวเงินที่เหลือเนี่ย เงินที่เหลือจากเนี้ย เงินที่เหลือนะครับ จะเอาไปบวกเข้ากับตัวของตัวนี้เนาะ ตัวนี้ครับ เอ้ย ไม่ใช่นะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะ เอ้าไม่สิ ไม่ควรเอาบวกตรงนี้สิ โทษครับขอแก้นิดนึงนะ ผมไปบอกตรง investment โอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มวิธีใช้เลยครับ ก็ หลักๆเนี่ยตอนแรกก็มา ก็ลองดูก่อนนะครับ ว่าเราอยากได้เงินเท่าไหร่อย่างเช่น อันนี้ก็เป็นเป้าหมายของผมเนาะ ปีแรกอยากได้เงินครับโทษครับ32,000ปีสองอยากได้เงิน30,000